สินเชื่อส่วนบุคคล Citi จาก citibank ดอกเบี้ยต่ำสุด เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าเก่า อันนี้แน่นอนสำหรับลูกค้าเก่าเลยนะครับ ต้องบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่าตอนนี้ citibank ในเมืองไทยเนี่ยไปรวมกับ UOB แล้วนะ แต่คุณก็ยังสามารถกู้ได้ตามปกตินะครับ โดยจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกค้าเก่า มีบัญชีหรือบัตรเครดิตกับทาง citibank หรือ UOB เนี่ยจะได้รับดอกเบี้ยพิเศษ นอกจากนั้นนะครับเป็นเจ้าหนึ่งที่ชอบแบบกู้เงินและแถมกระเป๋านะครับ เวลาที่สมัครผ่านนะ โดยสินเชื่อเนี้ยสำหรับคนที่ไม่ชอบทำเองผ่านแอปพลิเคชันนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยผมจะแนะนำลิงก์ให้คุณกดเข้าไปเพื่อไปลงทะเบียนในเว็บไซต์อีกทีนึง และจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะครับ เพื่อนัดส่งเอกสารนะ อาจจะมีคนมารับหรือว่าเราต้องไปส่งเองเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ช่องนี้ก็ทำเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะไม่พูดถึงสินเชื่อผิดกฎหมาย และระวังมิจฉาชีพให้ดีด้วยนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ฝากกดติดตาม Facebook YouTube TikTok ด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ อันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณสมัครสินเชื่ออะไรก็ตามนะ ในช่องทาง ไลน์ Facebook TikTok หรือเป็นข้อความเนี่ย คุณกำลังโดนมิจฉาชีพหลอกนะครับ ปกติแล้วผมจะรีวิวแนะนำสินเชื่อเนี่ย ผมจะบอกเสมอนะครับว่าสมัครผ่านช่องทางไหนนะครับ หลักๆก็จะมีผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ และธนาคารก็จะติดต่อมาเท่านั้นนะครับ ไม่มีสินเชื่อตัวไหนสมัครผ่านข้อความ ไลน์ เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ อยากให้ระวังนิดนึงนะ ตอนนี้ผมพบว่ามีคนแอบเอาคลิปผมเนี่ยไปใช้ แล้วก็ไปทำเป็นสินเชื่อนอกระบบนะครับ ระวังด้วยนะครับนะ ผมมีอยู่ช่องทางเดียวนะครับ คือผ่อนยืมกู้ออมนะครับ เว็บอื่นอย่างอื่นเนี่ยไม่ใช่ของผมนะครับนะ ถ้าเกิดคุณเจอช่วยกด report ให้หน่อยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ใครสนใจสินเชื่อและเป็นลูกค้าเก่าของ Citi หรือ UOB เนี่ยลองดูคลิปนี้เลยนะครับ จุดเด่นของสินเชื่อ citibank นะครับ ดอกเบี้ยไม่แพงนะครับ ต่ำสุดเนี่ย เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าเก่า ซี ไอ เอ็ม บี หรือ UOB นะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่ลูกค้าเก่าของ UOB หรือ citibank นะครับ รายได้ สามหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไป ก็จะได้ดอกเบี้ยต่ำสุดที่ สิบห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แบ่งชำระเริ่มต้นที่ หกสิบสอง เดือน นานสูงสุด หกสิบ เดือน วงเงินสูงสุด สอง ล้านบาท หรือ ห้า เท่าของรายได้ ได้เงินไว ไม่ต้องมีคนหรือสินทรัพย์ค้ำประกัน ลดยอดผ่อนหรือปิดยอดบัตรสินเชื่อ สะดวกง่ายในที่เดียว อันนี้หมายถึงลดต้นลดดอกนะครับ สามารถนำไปซื้อบ้านเพื่อการศึกษาเสริมสภาพคล่องทางการเงินหรือสุขภาพก็ได้ อันนี้อาจแนะนำนิดนึงนะ ถ้าเกิดใครจะกู้เงินตรงนี้ไปซื้อบ้านเนี่ย คุณไปซื้อสินเชื่อบ้านจะดีกว่านะครับ เพราะดอกเบี้ยมันต่ำกว่าและผ่อนได้ได้นานกว่านะ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันผ่อนได้เต็มที่คือ หกสิบ เดือนไง ห้า ปี แต่สินเชื่อบ้านเนี่ยมันผ่อน สิบ ปี สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดสินเชื่อตัวนี้นะครับ เป็นสินเชื่อไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันนะ โดยจะรับสินเชื่อมาเป็นเงินก้อน โอนเข้าบัญชีทั้งก้อน จากนั้นจะให้เราเนี่ยชำระเงินผ่อนเท่ากันทุกๆเดือนนะครับ ตามระยะเวลาที่เรากำหนดหรือเราตกลงไว้แต่แรกนะ พอจ่ายหมดคือจบปิดบัญชีทุกอย่างจบนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการจะกู้ใหม่ คุณต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนะ วงเงินที่อนุมัตินะครับสูงสุด สอง ล้านบาท แต่ขึ้นกับรายได้ของเราด้วยนะ ถ้าเกิดว่ารายได้เราสูงเนี่ยก็จะได้เยอะ วงเงินสูงสุดเนี่ยห้าเท่าของรายได้นะครับ ดอกเบี้ยไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะสำหรับลูกค้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ข้าราชการหรือบัตรวิสาหกิจ หรือว่าพนักงานบริษัทเอกชนเนี่ยที่มีรายได้ตั้งแต่ สามหมื่น บาทขึ้นไปเนี่ยหรือลูกค้าที่ถือบัตรเครดิตของธนาคาร Citibank Ready Credit และสำหรับลูกค้าที่ถือบัตรเครดิต ยู โอ บี บัตรกดเงินสด ยู โอ บี เนี่ยจะได้รับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ ยี่สิบจุดเก้าเก้า นะครับ ต่ำสุดคือ เก้าจุดเก้าเก้า นะ แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ใช่เนี่ยก็จะได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า ต่ำสุดที่ สิบห้าจุดเก้าเก้า นะครับ ตามตารางด้านข้างนี้เลยนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวงเงินและรายได้ที่มีด้วยนะครับ และดอกเบี้ยเนี่ยเป็นแบบลดต้นลดดอกนะสามารถจ่ายโปะจ่ายปิดได้เลย ผ่อนนานสุด หกสิบ เดือน หรือตามที่คุณตกลงกับธนาคาร ถ้าใครมีปัญหาอะไรนะครับ เรามาสอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ผมก็จะพยายามตอบนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยผมแนะนำว่าคุณลองเลื่อนดูก่อนนะครับ ผมอาจจะตอบของคนอื่นอยู่แล้วนะ ซึ่งคำถามเนี่ยอาจจะเป็นคำถามเดียวกับคุณนะครับ มันอาจจะช่วยคุณประหยัดเวลาในการรอผมนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ตอบทันทีนะครับ อาจจะ สองสาม วันตอบทีนึง หรือว่าเสาร์อาทิตย์หยุดยาวอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้ตอบนะครับเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะ และยังไงรบกวนสอบถามให้มันชัดเจนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ผมจะได้เข้าใจว่าคุณถามอะไรนะ คุณสมบัตินะครับ ก็สัญชาติไทยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป โดยรวมระยะเวลาการผ่อนแล้วเนี่ยต้องไม่เกิน หกสิบ ปีนะครับ อย่างเช่น คุณนะจะผ่อน ห้า ปีใช่ไหมครับ คุณต้องอายุไม่เกิน ห้าสิบห้า ปีนะ พนักงานบริษัทรายได้ สองหมื่น บาท อายุงาน สี่ เดือน เจ้าของกิจการทำมานานกว่า หนึ่ง ปีนะครับ เขาไม่ได้พูดถึงรายได้นะ แต่ถ้าเกิดผมไปดูของ ยู โอ บี มาเนี่ย รายได้คือ สามหมื่น บาทนะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมนะครับ สำเนาบัตรประชาชน หรือถ้าไม่มีเนี่ย ให้เอาสำเนาบัตรข้าราชการ และทะเบียนบ้านนะครับ สลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือน ไม่เกิน สอง เดือน สำเนาสมุดบัญชีหน้าแรก และรายการเดินบัญชีย้อนหลัง หก เดือน กรณีเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย ขอหนังสือรับรองการจดทะเบียนร้านค้าหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดไม่เกิน ไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ปีด้วยนะครับ วิธีการสมัครสินเชื่อนะครับ ก็ให้กดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมาที่หน้าแรกเนี่ย Citibank ลงมานิดนึงก็จะเจอกับที่กรอกข้อมูลนะครับ ก็ให้กรอกชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยนะครับ หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ อีเมล และเลือกรายได้ต่อเดือนได้เลยนะว่าเท่าไหร่นะ ก็จะมีเนี่ยประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น สามหมื่น ถึง สี่หมื่น สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น หรือมากกว่า ห้าหมื่น นะครับ นะ ก็กดสมัครได้เลยนะครับ ก็จะมีพนักงานโทรกลับมาหาเราในช่วงเวลาทำการนะครับ ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการสมัครสินเชื่อของ Citi นะครับ Citi Personal Loan นะครับ ใครสมัครสินเชื่อตัวนี้ผ่านแล้วเนี่ยก็รบกวนนิดนึงนะครับ พิมพ์คำว่า กู้ได้แล้วกู้ผ่านแล้วนะครับ คุณจะบอกวงเงินด้วยก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ซีเรียสอะไรนะ เพราะว่าการที่คุณบอกกู้ได้แล้วเนี่ย มันทำให้คนที่เข้ามาดูคลิปผม แล้วคนเห็นว่าแบบเอ้ย คนนี้ก็กู้ได้นะ คนนี้ก็กู้ได้นะครับ เขาจะได้มีกำลังใจในการกู้อ่ะนึกออกใช่ป่ะ เฮ้ย มีแต่คนกู้ได้แบบเนี้ย เออ เพราะส่วนใหญ่นะครับ พอกู้ได้ปั๊บส่วนใหญ่ก็หายไปเลย แต่คนที่กู้ไม่ได้ก็จะมาด่าผมนั่นเองนะ ก็พูดตรงๆแล้วกันนะครับ นะ ยังไงก็รบกวนพิมพ์อีกนิดนึงแล้วกันนะว่าฟังจบแล้วก็ได้นะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับทุกข้อความที่คอมเมนต์มานะครับ ถ้าจะอยากช่วยเพิ่มเติมนะครับ ก็สมัครสินเชื่อในลิงก์ของผม หรือจะซื้อของใน Shopee Lazada อะไรเนี่ย ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ ยินดีมากๆเลยนะ แต่ก็ต้องบอกเลยนะครับ ว่าตอนนี้มิจฉาชีพเยอะมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะสินเชื่อหรืออะไรก็ตามนะครับ ไม่มีการติดต่อผ่านข้อความ ไลน์ Facebook TikTok เลยนะครับ ถ้ามีติดต่อมาอย่างที่บอกเนี่ย หรือว่าขอเอกสารผ่านทาง ไลน์ อะไรแบบเนี้ย ผมบอกเลยนะครับว่าคุณกำลังเจอมิจฉาชีพนะครับนะ และช่องนี้นะครับ ผ่อนยืมกู้ออม เป็นช่องเกี่ยวกับสินเชื่อ แต่ผมก็ไม่แนะนำให้คุณเนี่ยไปกู้เงินมาใช้สุรุ่ยสุร่ายหรือไปซื้อของที่มันไม่มีประโยชน์นะครับ การกู้เงินเนี่ยกู้เพื่อสร้างธุรกิจใหม่ สร้างรายได้ใหม่ เพิ่มรายได้เก่านะครับนะ หรือว่ามันฉุกเฉินจริงๆนะครับ เข้าโรงพยาบาลอะไรพวกเนี้ยค่อยกู้เงินนะครับ ถ้าเกิดคุณไปกู้เงินในสิ่งที่ไม่จำเป็นเนี่ย วันหนึ่งคุณต้องเอาสิ่งที่จำเป็นเนี่ยขายทิ้งทั้งหมดเพื่อมา คืนเงินกู้นะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยไม่เจอปัญหาเรื่องทางการเงินอีกเลยนะครับนะ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆเลยนะ แต่ยังไงก็อย่าลืมนะ เข้ามาดูช่องนี้ได้นะครับ เข้ามาดูวิธีการกู้เงินอะไรพวกนี้ได้นะครับ และในอนาคตเนี่ยผมอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการทำอาชีพอาชีพต่างๆเนี่ยมาลงเพิ่มอีกทีนึงนะครับนะ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย